คุณผู้ชมครับเวลาที่เราดูในโลกของโซเชียลเวลามีการขายสินค้าต่างๆเนี่ยเขาจัดโปรโมชั่นที่เวลาลดแลกแจกแถมปั๊บเนี่ยเราก็จะกลูกันเข้าไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพเลยได้ช่องตรงนี้นะครับเขาก็หลอกขายสินค้าโดยที่ไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐานมาให้เรา
สำหรับเคสนี้นะครับตำรวจสอบสวนกลาง ซีไอบี ก็ได้รับงานประสานงานจาก King Power ว่ามีมิจฉาชีพนะครับหลายรายเนี่ยปลอมเป็นเพจ Facebook บ้างปลอมเป็นเว็บไซต์ของ King Power บ้างก็มีการลดราคาเป็นจำนวนมากเลยอย่างเช่นบางรายนะครับลดราคาจาก 3,000 บาทเหลือไม่ถึง 1,000 อย่างนี้ก็มี
อืม
ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนนะครับหลายรายเนี่ยก็สนใจซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ตรงปกแล้วก็ไม่รับมาตรฐานมาโฆษณาใช้บางทีเนี่ยสั่งสินค้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างหรือว่าน้ำหอมบ้าง
อืม
แต่สุดท้ายส่งไปก็คือน้ำหอมไม่มีแบรนด์เลย
เคยโดนหลอกมาแล้วครับสั่งน้ำหอมแบรนด์เลยนะแล้วก็ลดราคาแบบนี้ครับแล้วก็ได้ของปลอมกลับมา
ค่ะ อืม
จากการตรวจค้นโรงงานนะครับก็
ค่ะ
ยึดสินค้าไปจำนวน ถ้าเทียบมูลค่านะครับก็ประมาณ10 ล้านบาท
แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ป้องกันยังไงคะมีวิธีการป้องกันไงคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราดูราคาก่อนค่ะ ถ้าเราเจอว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่าท้องตลาด อันนี้ให้เราเอะไว้ก่อน สงสัยไว้ก่อนว่า เอ๊ะทำไมมันถูกขนาดนี้ อันดับ2นะคะก็คือให้เช็คในเรื่องของเพจอะค่ะ เพจที่เราเจอว่า เอ๊ะ เพจนี้เนี่ยเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม ดูได้ง่าย ๆเลยค่ะ จำนวนยอดผู้ติดตาม อย่างในส่วนของ King Power เนี้ยชื่อดังขนาดเนี้ยยอดตามหลักพัน
อ่ะ
อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะใช่
ใช่
อืม
ค่ะ
อันดับ 3 ค่ะ
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดคือให้เลือกซื้อสินค้ากับร้านค้าของ Official Account โดยตรง และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเราสามารถแชทคุยกับทางผู้ขายได้ตลอดเพื่อ double check อีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าเราสั่งสินค้าไปแล้วนะ
ใช่
ไปถึงไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ถ้าใครอยากเช็ค สามารถเข้าไปดูได้ในเพจตำรวจสอบสวนกลาง จะมี CIB Blacklist อยู่ค่ะ
ค่ะ
เราจะเป็นแฉช็อปโกง พวกร้านค้าหรือว่าบัญชีม้าที่เป็นของปลอมอะค่ะเราจะเอามาแฉอยู่ในเพจของเรา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับเราเข้าใจนะว่าทุกคนอยากได้ของถูกแต่เมื่อของถูกแล้วเนี่ยนะครับต้องเช็คด้วยว่าถูกแล้วเนี่ยมันมีอันตรายไหมกับการที่เราได้ซื้อมาเสียเงินไปฟรีก็มีนะครับมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเตือนเลยเพราะว่าอันนี้ใกล้ตัวมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของเราโดยตรงเราจะผูกบัญชีเงินของเรากับมือถือของเราตอนนี้มีอีกหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่น่ากลัวมากหมวดวินก็คือ
ก็คือช่วงนี้นะครับถ้าใครได้ SMS แปลกเนี่ยแฝงลิงก์มาต้องระวังนะครับเนื่องจากมิจฉาชีพปัจจุบันเนี่ยมีเทคนิคใหม่ชื่อว่า False Base Station Attack นะครับหรือว่าเป็นการส่งข้อความโดยไม่ผ่านเครือข่ายมือถือ
อ๋อ
ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยมิจฉาชีพสามารถปลอมแปลงเป็นใครก็ได้อย่างเช่นเคสนี้นะครับก็ทางตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็เตือนภัยมา
นี่แบบนี้ ผู้เข้าสู่ระบบธนาคารของคุณจากอุปกรณ์อื่นหากไม่ได้ดำเนินการด้วยตนเองโปรดติดต่อไปทันทีที่
ตึ๊ดตึ๊ด
ส่งลิงก์มาให้เลยนะครับอันนี้เราขอเบลอไว้นะถ้าผมเผลอกดเข้าไปปั๊บ
ครับ
ผมเรียบร้อยเลยเงินในบัญชีผมไปเลยเพราะฉะนั้นคุณแม่คุณพ่อตอนนี้น่ากลัวมากๆถ้าไม่ดีเราไม่กดดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เราใช้เบอร์ธนาคารโทรเข้าไปที่ธนาคารไปสอบถามดีกว่า
อืม ค่ะ
ครับถูก
ใช่
นะครับ
ต้องครับ
โดยตรงเลย
โดยตรง
ใช
เนาะจะดีไหมหมวดถ้าเป็น
่
ดีครับก็คือเพราะธนาคารนี้ก็ออกมาชี้แจงหลายๆแห่งนี้ก็ไม่มีการส่งข้อความมาหาลูกค้าโดยตรงแล้ว
กรณีนี้
อืม
อืม
รวมถึงยิ่งลิงก์เนี่ยไม่มีทางเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเห็นข้อความที่มีทางธนาคารนะครับส่งลิงก์มาให้เนี่ยไม่ต้องกดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตำรวจเนี่ยพอเขาได้ข้อมูลมาปั๊บเนี่ยเขาจะรีบทำเลยแล้วก็เตือนภัยเลยทันทีเพราะกลัวว่าเหล่ามิจฉาชีพนั้นจะเข้าถึงพวกเราได้ง่าย
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะฮะ
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง